นี่ค่ะ เราถึงแล้วนะคะ นี่เอ้ย น้ำพุสวยมากเลยนะคะคุณพงษ์ทุกคน นี่ค่ะ <coughs> หนอนน้อยนี่ อันนี้คือหนอนยักษ์ค่ะ Aya กับอาร์ตี้เองนะคะ ไปดูต่อ มาดูนี่มาดูนี่ตามมาตามมา
อ่ะแนะนำสิ แนะนำสิแนะนำสิ
อันนี้เป็นดอกลาเวนเดอร์ค่ะ
ใช่เหรอคะ
ค่ะมีสีม่วงสีชมพูสีขาวแล้วก็สีแดงค่ะ สวยมากๆเลยจะอยากจะบอกใครเซียว มาดูนี่มาดูนี่ ไหนหรอ นี่มาทางนี้มาทางนี้มีเพลงมาติดไซเรนด้วยอ่ะ มาไปฟังกันเถอะ มานี่ นะคะ เราอยู่ที่ไข่งูนั่นเองนี่จะมีงูฟักออกมา มีเพลงเปิดด้วยนะคะแต่ว่าอารมณ์แบบโรแมนติก นี่ อุ๊ย มันไม่ใช่ไข่งูแฮะ
เป็นอะไร
บอกแล้วมันไม่ใช่มีน้ำตกด้วยนะคะทุกคนสวยมากเลย
ไหนคะ ไหน
นี่ค่ะสวยเนาะ เราข้ามไปดีกว่าไหม นี่ถ้าอยากข้ามเราต้องอ้อมไปทางนู้นแล้วก็เดินมา นี่เราอ่ะ หนูจะพาไปทัวร์ตรงนู้นค่ะอีกฝั่งหนึ่งของโลกนะคะไม่ใช่ที่โมเหลือเกิน
มันเป็นอะไร มันเป็นอะไร
มาคืออีกฝั่งหนึ่งของ สวนค่ะ สวยมากๆเลยมีสะพานแบบว่าอลังการงานสร้างค่ะ อลังการงานสร้างแบบว่าหอมมากอย่าบอกใครนะ
อุ้ยมันคืออะไรเนี่ยอุ้ย
ไปดูสะพานค่ะ นี่เราก็ถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะเพราะ เราอ่ะหนูจะพาไปทัวร์เอง ไดโนเสาร์อ๋อมีหมูป่าค่ะหมาป่า อันนี้หมาหมูป่านะคะ อ่ะเราไปอีกฝั่งกันดีกว่า ป้าเร็ว เราไปขี่หมูดีกว่า เราไปขี่หมูนะคะ
หลายที่นะคะ
เดี๋ยวเอย่าจะพาไปดูอีกที่หนึ่งนะคะ ฝั่งข้ามไปอีกแล้วค่ะ มาเที่ยวงานดอกไม้ตอนวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้คนก็จะเยอะหน่อยนะคะแบบนี้แหละค่ะ เราจะไปข้าม ไปกันเถอะ มันเป็นสะพานที่แบบว่าสวยงามมากติดใจคนรักธรรมชาติอย่างเราค่ะ หอมด้วยนะคะ ตามมาตามมารองเท้าหนูเปียกตอนนี้เราจะพาไปดูในนู่นนะคะ อันนี้เป็นกล้วยไม้นะคะสวยมากเลยค่ะ กล้วยไม้ราตรีนี้กล้วยอันนี้ กล้วยไม้เวนด้าหรือเปล่า กล้วยไม้เวนด้าหรือเปล่าคะ สวยเนาะ อันนี้ก็กล้วยไม้เวนด้าอันไหนกล้วยไม้ราตรีเนี่ย พารองเท้าไปด้วย
ไม่ต้องถอด
ใหญ่มากเลยอ่ะ สวยแล้วนะคะ นี่ค่ะน้องเอก็พาเที่ยวงานดอกไม้แล้วถ้าใครชอบก็อย่าลืมติดตาม Facebook เอย่าคิทเช่นด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์เข้ามาเยอะๆถ้าใครสนใจมาที่นี่เพียงแค่ไปอยู่ที่ไปรอที่โรงแรม6วิวเชียงราย เรียกเดี๋ยวพนักงานจะเรียกเรือมาให้แล้วเรือเขาก็จะขับส่งมาค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ